ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้เราก็จะมา เล่นทีมชาติรองแชมป์โลกนะครับผมเป็นที่2นะครับผมนั่นก็คือทีมชาติ Croatia นั่นเองนะครับผมเราก็ไปดูนักเตะในทีมกันเลยดีกว่านะครับผมไปก็นี่นะครับผมเป็น นักเตะทีมชาติ Croatia นะครับผมชุดรองแชมป์โลกนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับผมเป็นประมาณนี้นะโอเค ก็มาดูกันที่ตัวจริงตัวสำรองนะบวก5ทั้งทีมเลยนะปีปัจจุบันบวก5นะครับผม ค่าทีมโดยรวมก็ประมาณ120ล้านนะถ้าใครอยากจะทำก็ ทำได้ทำตามได้นะผม120ล้านประมาณ130ล้านนะ ตีบวกว่าเมื่อยมืออยู่นะครับก็จะติดแต่ละตัวนะครับผม ก็มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะผมอีวานเพเลซิตนะครับผมตัวนี้ คือตัวนี้เป็นตัวที่แบบเก่งที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้นะผม แต่ละ การเล่นแต่ละครั้งของเขานี่แบบเก่งมากเลยครับมีลูกหนึ่งที่ผมชอบมากคือแบบล็อกขวาออกซ้ายแล้วก็ซัดซ้ายเต็มข้อเข้าอย่างเงี้ยที่ยิงฝรั่งเศสไปนะครับผมก็ ลูกแบบชอบมากเลยนะถนัดสองเท้าเลยแบบสุดยอดนะครับตัวนี้ส่วนสูงก็โอเคนะครับผม น่าจะเก่งที่สุดในทีมแล้วนะเพเลซิตนะครับผม ตัวเป็นกองหน้านะครับผม มาโรมาซูคิดนะครับผมตัวนี้ก็ ถือว่ายังยิงได้อยู่นะครับผมลูกหนึ่งที่ยิงทีมชาติอังกฤษนะครับผม
Okay.
เพเลซิตมุ่งมาแล้วก็โค้ชไอ้มาซูคิดก็ยิงเข้าไปนะครับผม โอเคเนาะก็ พลังคร่าวๆก็ประมาณนี้นะมุ่งบอลดีนะครับ อีกตัวเป็นปีกขวานะผมอันเตเรบิชนะครับผมตัวนี้ ปีกขวาเท้าขวานะครับสูง 185นักเตะ Croatia ที่จะสูงเยอะๆมากเลยนะแต่ละคนนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม stat เนาะอันเดเรบิชนะครับผมมีเลี้ยงบอลเร็วมี technical dribble ด้วยนะครับยิงไกลดีอีก stat ก็โอเคความเร็วเยอะนะครับ89เลยนะครับผม โอเค อีกตัวเป็น ลูก้าโมดิชนะครับผมตัวนี้เป็นนักเตะที่แบบก็เก่งอีกคนหนึ่งในทีมเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าเพเลซิตนี้จะเก่งกว่านะครับผมเท่าความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าโมดิชอาจจะเก่งที่สุดก็ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม พอดูจาก stat อะไรแล้วก็โอ้โหบวกค่า stat 90 เลยนะ คือเป็นตัวกลาง ของกลางที่แบบเก่งมากเป็นหน้าต่ำนะ ขวา 5 ซ้าย 4 นะโมดิชตัวนี้เนาะ มี playmaker ยิงดีโอสุดยอด stat ของกลางก็ สุดยอดนะครับผมส่งสั้นอะไรดีหมดนะ ยิงไกลก็ดีด้วยนะครับ อีกตัวเป็นมาเซโลโบโซวิชนะครับผมตัวนี้นะก็เก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ stat ก็ถือว่าพอได้นะเล่นกลางรับกับ CAM นี่ stat 80 เท่ากันเลย CM 81 เนาะ มี Dive into Tackle ด้วยนะ Finesse Shot อีก Long Pass Long Shot นะครับผมตัวนี้ก็เป็น ครบเครื่องนะดูจาก stat แล้วแบบเป็นกองกลางที่ครบเครื่องนะเข้าปะทะดียิงดีนะครับผม ส่งดีด้วยนะอะไรประมาณนี้โอเค ความเร็วก็พอมีนะไม่ถือว่าช้าเกินไปนะครับผม ตัวเป็นอีวานราคิติชนะครับผมตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ เป็นตัว playmaker อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับราคิติช ตัวเป็นแบ็กซ้ายนะครับผมอีวานสตรีนิชนะครับผมตัวนี้ <laughs> แม่งทีม Croatia มันอ่านนิชนิชกันทั้งนั้นเลยนะครับผมเราก็สะกดเสียงตามไม่ค่อยทันนะ ก็โอเคก็ตัวนี้ก็ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ FP 5 สูง 186 นะครับผมความเร็วก็ 72 เองนะครับผมช้ามากเลยนะ แต่มันยังมีแบบ Early Cross นะเปิดบอลดีอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตัวเป็นแบ็คขวาก่อนแล้วกันนะเป็นซิมิวูซาโก้นะครับตัวนี้ก็ฟอร์มดีเลยนะในบอลโลกนะครับผมก็ ถือว่าเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมมีพลังแฝงเข้าปะทะได้ดีด้วยนะครับผม โอเค ได้อยู่นะ ตัวเป็นกองหลังนะครับผมเดยานลอฟเลนนะครับผมตัวนี้ก็ เก่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดยานลอฟเลนนะ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ลูกนั้นโดนแฮนด์บอลไปนะครับผมเดยานลอฟเลนนะครับผมโอเคอีกตัวหนึ่งก็เป็นนะครับผมกองหลังอีกตัวนึงครับเป็นโดกามอยวีด้านะครับผมชื่อเป็นโคตรเท่เลยนะครับผม โดกามอยวีด้านะครับผมตัวนี้มัดจุกด้วยเท่จัดเลยนะทั้งชื่อทั้ง ทรงผมเลยนะครับผมมี วงบอลดีเข้าปะทะดีนะครับผมความเร็วก็มีนะ80เลยนะเอามาแทนที่ของเดยานลอฟเลนนะเดยานลอฟเลนไม่ช้านะครับผม โอเคเนาะ อีกตัวก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับผมดานิเอลซูบาซิตนะครับผมตัวนี้ก็ stat ในเกมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ FP 6 ด้วยนะก็ คนที่ต้องการประตู FP น้อยก็จัดได้นะครับตัวนี้นะครับซูบาซิตนะครับผม โอเค มาที่ตัวสำรองนะครับผม อันเดรคามาลิตนะครับผมตัวนี้ก็ stat เยอะมากเลยนะบวก5 stat 86เลยนะครับ5ดาวด้วยนะครับผม ควบคุมบอลเลี้ยงบอล90 91จบสกอร์91เลยนะ stat ก็น่าเล่นเหมือนกันนะ คือเอาง่ายๆ stat ตัวนี้น่าเล่นกว่ามาทุกคิดเยอะนะน่าเอาไปยืนหน้าแทนเหลือเกินนะครับ <laughs> แต่ตัวจริงก็ต้องยกให้เขาเนาะมาทุกคิดนะ โอเคต่อไปก็เป็นอีกตัวสำรองอีกตัวนะครับนิโคล่าคาลินิตนะครับผมตัวนี้ก็ เป็นกองหน้าแอตมาดริดนะครับผม เป็นน่าจะเป็นหน้าสำรองนะเพราะแอตมาดริดก็กองหน้าเยอะนะพวกกิสมันคอสตาโมราต้าอย่างนี้นะก็เก่งๆกันทั้งนั้นนะตัวนี้ก็น่าจะเป็นสำรองไปนะครับผม โอเค stat คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะบวก5 ตัวเป็น สำรองที่เก่งอีกคนนึงครับผมมาเทโอโควาซิชนะครับผม ก็5ดาวด้วยนะเล่นเก่งเหมือนกันขวา5ซ้าย4นะครับผมตอนนี้อยู่เชลซีก็ ฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ กากจนเกินไปนะครับผม ถ้าพูดผิดหรือแบบดูฟอร์มผิดยังไงก็ขอโทษด้วยเพราะไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่คือติดตามช่วงเห็นช่วงนึงมันเก่งนะครับผมก็เลยพูดไปตามนั้นนะโอเคเนาะ
Okay.
ตัวเป็นมิลานบาเดลนะครับผมตัวนี้ก็ยิงได้ในบอลโลกด้วยนะนัดหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นนัดไหนนะ ก็ตัดเข้าไปสวยงามนะครับลูกนี้ มี long shot taker ด้วยนะครับผมมีความอึดแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้เก่งมากจนเกินไปนะตัวก็เป็นเวอร์ดานชอลูก้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นกองหลังนะ ได้ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ stat ก็ถือว่าโอเคความเร็วก็66เร็วกว่าล็อบเลนอะแค่นั้นนะ <laughs> โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ stat แล้วก็ กองหลังอีก2ตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในทีมชาติโครเอเชียคือเป็นนักเตะทีมชาติโครเอเชียนะแต่ว่าไม่ได้ลงไปในบอลโลกด้วยนะก็
Okay.
เห็นมันเป็นเหมือนกันก็เลยเอามาตีนะครับผมบวก5 2ตัวเลยนะ ก็ stat ก็เป็นประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับผม ส่วนกองหลังอีกตัวหนึ่งแบ็คขวานะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะทีมโดยรวมนะครับผมทีมชาติโครเอเชียนะ ก็เดี๋ยวไปดูเทคนิคนักเตะกันก่อนนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยเทคนิคนักเตะนะครับ ใครดูไม่ทันก็พอดไปได้นะครับผม ตัวเป็นแท็กติกทีมนะครับผมโครเอเชียนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเล่นกันเกมเร็วอยู่นะ แล้วก็บทบาทนักเตะ โมดิชเป็นกัปตันทีมอยู่แล้วนะครับผมลูก้าโมดิชนะครับ โอเคก็คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม ไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าตาสโมสรที่ให้เปลี่ยนเป็นโครเอเชียมันไม่มีนะครับผมแล้วก็ เสื้อทีมชาติโครเอเชียก็ไม่มีนะครับผมก็เลย เห็นทีมชาติของไอเห็นทีมแอตมาดริดนะครับผมมันสีเหมือนโครเอเชียดีนะก็เลยเปลี่ยนมาใช้สีเสื้อนี้แทนนะครับผมก็ โอเคนะมาดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับไป โอซาโก้สวยงามชนล่วงไปเลย ไปเลบิช ตัวใหญ่ความตัวใหญ่มีอยู่แล้ว ล็อกมาหนึ่งที พอดไปมาสุคิด ไม่ได้หม่งตัวก็ใหญ่ ลากิติดซับโอ้โหออกหลังไปนะครับผม ตรีนิตสวยงาม อีวานลาคิติช โวโซวิช ทิ้งมาสวยโมดิตหลุด เต็มข้อไปโอ้โห เพลิซิต แต่ละตัว โอ้โหโมดิตไปชาร์จแรงจัดลูกเมื่อกี้ แม่งยิงออกเลยยิงไม่ยิงออกยิงชนเสานะครับผมโอ้โหเสียดายลูกเมื่อกี้ เกือบได้แล้ว มาเซโลโบซิวิช โมดิตวิ่งอีกแล้วโอ้โห โมดิตนี่มันเล่น หน้าต่ำนี่มันหาช่องดีเหลือเกินนี่กับกองหน้า หาช่องดีกว่ามันทุกคิดเยอะนะครับผม เอาแล้วมาทำชิ่งอะไรกันหน้าโกดเดี๋ยวก็โดนหรอก เอามาสุคิด เอามาสุคิด ใครวะเนี่ยซีแมนเซฟ โรซาโก้ โมดิต คอร์สมาลูกนี้เพลิซิตเต็มหัวโอ้โห ยิงได้จริงๆเก่งจริงนะตัวนี้เพลิซิตนะครับผม สุดยอด วิ่งไปดีใจกับกล้องเลยนะครับผมเพลิซิต สุดยอดจริงตัวนี้ เก่งมากเลยนะที่แบบดูฟอร์มมานะเพลิซิตนี่แบบเก่งที่สุดแล้วนะ โอเคแล้วก็นำไปแล้วนะ1-0อีวานเพลิซิตนะครับผม สวยมาสุคิต มาเพลิซิต ล็อกมา ตะบันซ้ายอยู่ชอบตอนมันตะบันซ้ายมากเลยแบบสวยนะครับผมยิงแบบพุ่งแบบ ลูกพุ่งไปจรวดเลยนะครับ โอเคเนาะ วีด้า เดี๋ยวยารับเลน ไม่มีความเร็วแต่ก็มีความชนได้ก็ดีแล้ว วีด้าส่งสวย อีวานลาคิติ เซมิลซาโก้ ไปเลบิช ล็อกเข้าในมา มานซุคิด จับบอล กว่าจะบอลจะเข้าตีนก็ล่อไป50วิแล้วนะครับผม สวยสตีนิดเอ้าได้อยู่ เบลิซิต ดึงมาหนึ่งทีโอ้โหเจอชน บอลหลุด สตีนิดตัวมึงใหญ่เฮ้ยฟาวเหรอวะ เฮ้ยจุดโทษ อะไรน่ะ เฮ้ยจุดโทษได้ไงน่ะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยแล้วลูกนั้นอะอยู่ดีมันก็ล้มไปเฉยยิสมันโอ้โหได้จุดโทษเฉยเลย มาซูบาซิต นี่ <laughs> โรนัลโดก็ยึกยักยึกยักไม่ยิงสักที ซ้ายไปโอ้โหตรงกลางนะครับผมโดนไปเลย1-1แล้วจากโรนัลโดลูกนั้นมันได้จุดโทษได้ไงไม่เข้าใจ นะครับผมมา โดนตีเสมอแล้ว เอา คือไอ้ลูกที่ไม่น่าเป็นจุดโทษก็เป็นเฉยเลยอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับผม สวยลาคิติด เฮ้ยโอ้โหแม่งสไลด์ทันอีก เตรีนิดอีกแล้วเอา วีด้า โยนมาเลบิช นู่นอีวันเพเรซิตสวยงามหลุดเป็นทุ่ง ย่าซาบาน่า คือย่าบาเล่พอไม่เล่น เต็มสไลด์บังอีกแล้ว รับเลนเอา โมดิตสวยลาคิดิต ตัดปั่นเองเลย ซีแมน โบรสวิต โมดิช รอขึ้นบน เอาอย่าแย่งกันเองดิเลบิช สวยเวอร์ซาโก้ ตัวใหญ่ต้องคอร์สแล้วลาคิติด เฮ้ยได้อยู่ เอา ไปส่งอะไรตรงนั้นอะ เอาย้อนหลังอีก เพลิสิต ล็อกมา เต็มข้อไปโอ้โห2-1แล้วเพลิสิตเนี่ยเข้าสายมันยิงคมมากเลยครับผม เหมือนชีวิตจริงเลยนะโอ้โหแบบ ล็อกมาเข้าสายแล้วแบบ ซัดเต็มข้อโอ้โหสวยงามนะผมเพลิสิต2ลูกแล้วนะ ดูมันยิงเดี๋ยวมันพุ่งเลยแบบ สวยงามนะครับผม2-1เพลิสิต2ลูกนะครับผม เพลิสิตมาลาคิติด โอวาซิต ไปโอ้โหคามาริดไม่วิ่งวะ ยูจะวิ่งแล้วเห็นตามช่องตั้งนาน โอเคซูบาซิต สวย โอวาซิตมาขออีกสักลูกอะให้แบบปิดกล้องให้สบายใจหน่อยนะครับผม โอเคเอาได้อยู่ได้อยู่เลบิต เอาหลุดเป็นทุ่งเลบิตนะครับผมหลุดมาเฉยแล้ว3-1ปิดกล่องได้แล้วนะครับผม โอเค สุดยอดสุดยอด Croatia นะผมทีมชาติรองแชมป์โลกนะครับผม โอ้ซีแมนเซ็งเลยนะครับช็อตนี้ อ้าวออกไปเลยนะครับผมโอ้โหเจอ3-1ออกไปเลยนะครับ ดูเลี้ยงมาคนเดียวล็อกมาหลุดเฉยดีนะไม่ชนกันตรงนั้น เต็มข้อไปนะครับผม3-1โอเคเขาออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ออกมาดีกว่านะครับผม โอเคออกกันเลยนะครับผมก็ชนะไปแล้วนะ3-1โอเคก็ถ้าใครชอบใจคลิป แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกด กระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับสามารถไปกดไลค์ Facebook Fanpage ได้นะครับลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมก็ ใครมีฟูลทีมชาติหรือมีงบมาให้จัดก็ส่งมาได้ทางเพจ Facebook เลยนะครับผมก็ คลิปนี้เอาไว้เป็นประมาณนี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม